500 ใบนะครับ190,000นะครับ500 ใบนะครับ190,000นะครับใบเดียวนะครับ150,000นะครับเพื่อนๆแบงค์นี้นะครับไม่ใช่แบงค์ใช้จ่ายทั่วไปนะครับไม่ใช่แบงค์ที่ระลึกทั่วไปอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเป็นถูกรันมานะครับเป็นใบที่นะครับ5,300นะครับ57นะครับแต่ละอย่างนะครับก็คือถูกนำไปประมูลที่เมืองนอกนะครับและถูกประมูลกลับมาที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใบนี้ถูกมากนะครับวันนี้นะครับ150,000เท่านั้นนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับอยากจะปิด5แหนบนะครับหรือ500ใบโบราณนะครับอันนี้ก็คือ100ใบนะครับเพื่อนๆ100ใบโบราณนะครับ100ใบโบราณนะครับหรือจะสั่งเป็นแหนบที่ยังไม่ครบก็ได้นะครับคือหมายถึงว่าเพื่อนๆมีหลายแหนบแล้วแต่ยังมีไม่ครบนะครับแหนบนี้ก็ 50,000 50,000นะครับ25,000นะครับ35,000แล้วก็30,000นะครับ แล้วแต่เลือกนะครับ5แหนบก็คือได้ตั้ง500ใบนะครับแค่190,000นะครับหรือจะเอาแค่ใบเดียวนะครับซึ่ง limited นะครับอยู่ในคนเมืองนอกซะมากแล้วด้วยนะครับ150,000ครับ150,000นะครับกับ190,000ครับ